สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for you นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีกำหนดระดับความสว่างของแต่ละแอปแบบอัตโนมัตินั่นเอง เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนชมเนื้อหาต่อไป ผมก็ฝากช่อง Tip and Trick for you ด้วยนะครับ สามารถกดติดตามช่อง Tip and Trick for you ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Brightness Manager B R I G H T N E S S เว้นวรรค M A N A G E R แล้วก็ค้นหาครับ ตัวแอปจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม แตะเข้าไปนะครับ ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิป คุณผู้ชมก็ใช้นิ้วแตะที่ชื่อคลิปคำอธิบายก็จะเด้งขึ้นมาพร้อมกับลิงก์ของแอปตัวนี้นะก็ใช้นิ้วแตะที่ชื่อใช้นิ้วแตะที่ลิงก์ได้เลยเพื่อทำการติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งาน มาถึงหน้านี้ก็ให้คุณผู้ชมเลือกในส่วนของ Brightness Manager แล้วก็แตะเข้าไปครับปึ๊บนะครับ Usage Permission นะครับ แล้วก็เปิดครับ ตรงนี้เลื่อนเปิดปุ๊บ หลังจากนั้น Brightness Manager ตรงนี้นะครับ ให้แตะเข้าไปครับปึ๊บ แล้วก็อนุญาตการติดตามการใช้งาน เปิดครับ เสร็จแล้วก็ back กลับ back กลับ มาในส่วนของ Modify System Setting ครับ เปิด อนุญาตให้สิทธิ์ เปิด แล้วก็ back กลับครับ เสร็จแล้วก็ทำการเซฟปึ๊บ Get and Set Max นะครับ ก็คำว่า get ครับ แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นทำการเซฟครับปึ๊บ ต่อไปนี้เราก็จะทำการเลือกแอปที่เราจะต้องการที่จะตั้งระดับความสว่างนั่นเองนะครับ ผมจะยกตัวอย่างสัก 2 แอปนะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้เห็น ผมจะยกตัวอย่างในส่วนของ Facebook ก่อนนะครับ อ้าว เปิดใช้งาน แล้วก็เลื่อนครับปึ๊บอ๋อลืมไปคุณผู้ชมต้องทำการเปิดในส่วนของ Brightness Manager ก่อนนะครับเปิดสวิตช์ก่อนโอเค เปิดตรงนี้ก่อนปุ๊บ หลังจากนั้นมาในส่วนของ Facebook ตรงนี้ครับเลื่อนเปิดใช้งานปุ๊บ แล้วก็ในส่วนนี้เราก็เลื่อนทางซ้ายก็สว่างน้อยนะครับ เลื่อนทางขวาก็สว่างเยอะ ส่วนนี้ผมจะตัวอย่างให้ Facebook ปรับในระดับ 10 พอนะครับปึ๊บนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมปึ๊บนะจะระดับ 10 พอ 10 9 ก็ได้นะครับ10 11 ไม่เป็นไรครับนิดหน่อย แล้วก็เซฟครับ ปึ๊บ แล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ Google ครับ เปิดเลย ปึ๊บ เมื่อสักครู่นี้ Facebook ประมาณ 10 นะครับ 9 10 11 ประมาณนี้ ต่อไป Facebook เอาเป็น ระดับไหนดีครับ เอาเป็น101 101 102 ประมาณนี้ แล้วก็เซฟครับ ปึ๊บ ต่อไปก็เราก็นะครับทำการกดปุ่ม Home ออกไปเลย แล้วเปิด Facebook ครับ นี่ปุ๊บ จะเห็นว่านะครับ ทาง Facebook นะครับก็จะมีการ ลดระดับความสว่างลงนะครับผมต่อไปเราไปเปิดในส่วนของ Google Google เปิดเลยปึ๊บ นี่นะครับผมมาเปิด Google ความสว่างก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เปรียบเทียบใหม่นะครับเดี๋ยวจะมองไม่ออก เข้าไปที่ Facebook นี่ครับความสว่างก็จะลดลงนะครับประมาณ 10 ระดับ 10 แล้วก็ไปส่วนของ Google นี่ครับ Google ก็จะประมาณนี้นะครับผมและนี่ก็คือวิธีนะครับตั้งค่าหรือว่าปรับระดับความสว่างของแต่ละแอปนะแบบอัตโนมัติหรือว่าแบบแยกกันนั่นเองนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆ หากมีข้อสงสัยก็ส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมทีมงานของ Tip and Trick for You ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ